ยังบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ย กำลังย่างเมื่อแบบว่ามาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ พี่น้องคลิปที่สองเนาะพี่น้อง
เขาใหญ่เติบตัวเหนียว
ยังพาในหอดเทือน ยังเก็บอีกอยู่ ตัวดอกใหญ่อีหลี เฮ็ดปอกตาบใหญ่ เห็นแล้วก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ เก็บมาเบิ่งดูเฮ็ดหยัง ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง ถ้าเป็นอันบ่กินอัน บักห้อยหรือยังบ่กินนะดอกใหญ่กว่านี้ อันนี้มันกินไปครึ่งหนึ่งกูได้ เห็ดอะไรเนาะ เห็ดพี่เบื่อบ่ ไป
พี่น้องสวัสดีไปลุงเห็นไหม ออกใหม่เด้อนะทำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
กลับมาแล้วพี่น้องหอดเทียงแล้วหอดเทียงแล้ว
ออกแล้ววันนี้
ซอยกันปอกหน่อไม้ แกง
ตัวน้อยนะถูกตัวแม่แห้งไงเนาะ
เออสุกมันจังแซ่บ ผ่าไปเคียงสุกมันยังได้อยู่มันนัวมันแซ่บต่างกันได้ ต่างหักขาน
แค่แล้วมันเขาเนี่ย
เขาเนื้อเขานาง โอ้เดี๋ยวน้องใหญ่อีหลีน้องเนย ซอยกันปอกซอยกันจักทำไม
มาแม่ในงามๆเลย ใครจะมาก็มาที่ ในงามๆเลย
ใช่พอดีแกงนั่น ผักขะแยงกระเต็มกระซามทางหลังน้องอาซานะพ่อลูกเอ้ยเห็นแล้วก็งามแท้นะซาเอ้ยว่ะ เก็บ
พากันเก็บอะไรที่เหลือลิ้นผักกันเอง
เก็บหน้าไผ หน้าเหือบ่
หน้าพญายทองนะ
หน้าพญาทอง แล้วก็ในหุ้นทาง
ได้ผักขะแยงนะเป็นปลายเนาะนะซา เป็นแผ่นเต็มไหหน้า
เมื่อตั้งน้ำไหนนะ ล่างออกแล้วตั้งน้ำไหนไว้
ไปแถวไหหน้าเฮานี่ก็มีคือกัน
เนยตักน้ำให้แม่พอหน่อยเนย
แม่ระวัง
ก็
ให้อีกเกิดนะ
มันสิชอบอัวมึงนะ
ไอ้หนักยัง
ล่างออกแล้วก็เอามา ล่างแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอามา
เอาน้ำใส่เอามาให้พอสิละ
มันมาเห็ดนะ
มันถือแหวนออกมาในตอนนะ มันถือแหวนออกมา
โอ้ยนี่ละไพ่บ่สอนอัวเพิ่น
น่านไปปลาตัวที่ตี คนยังน้อย ปลาบ่ได้ได้บักนี่นะ
เออที่
นักเล่นน้ำปักปักไฟ
เพ้อสิได้บ่ ปรับปิดปรับปิดก็ใช้ไพ่นะ
ไว้ที่แค่
ไปแม่
กูจะบ่ได้ปลานะกูบ่ปลากูจะมันดื้อ
โอ้ไพ่
ไปแม่
อุ้มอยู่
ไปแม่ ไปแม่ไปแม่ไปแม่
เผาอยู่ฮะ
แม่บอกให้ยาเล่นปักฟืนปักไฟจะนอนมันสอดครัวน่ะ แม่แล้ว
ไม่หน่อยนะดิ
น้อยแล้วมันจังดื้อมันบ่จักที่นะคือบักมี่นะ
ไปเลย
บักมี่แต่มันยังน้อยมันดื้อมันใหญ่มันจะคว่ำแหละมันบ่ดื้อแล้วบัดนี้
นี่ไปเอาขนมให้มือมีมือมีเอาไว้
ได้เห็นเงา มันบ่ปากแล้วมือน้องก็จะม้อย
ปลั๊กไฟก็มีไปหอยขึ้น
อืม
เอาไฟตรง
เอาขึ้นหอยสูงๆติ
จะมาเล่นเด้อบางคืนปลั๊กไฟช็อตมือสองดังโลก
จักที่ชนะมันสิตาย
เราฟังท่วมเด้อ
เทปื้อมา
ใช่ข้าน
เอ้าเบิดเลยเด้ทางไหน
ใช่ข้านได้ข้านทางหลังข้านข้านนอก
เออที่ข้านะจะก่อว่านะ
น้ำอย่าเล่นเด้อมาหนาเด้อปลั๊กไฟเด้อ มันบ่แม่นแนวเล่นเด้อ
ข้านก็ยังหลายข้านข้านหน้าข้านข้านทางหลังข้านข้าน
เขา เก่งกระโดดตัวนี้
เจ้าก็อย่าปาดที่มันแก่เจ้าก็ปาดอ่อนสิ
อาโกเดียบอกเวลา
ก็บอกเขาว่า น้องคองนี้ พวกแต่ละพี่เขาแต่เรานี่แหละเขากิน
ไปหาอยู่ไหนเนาะ
หน้าคุกก็ได้
มันหกกระโดดบ่
หกตะมุน
เราแก้แล้วไปเอาผักกาดเด้อคนหนึ่งเด้อ เราเอามาเกลือกับผักกาดขึ้นไปเอาให้ไปเอาเกลือ ไปเอาผักกาด
ดึงมันเบียใหญ่มัน ดึงเบียใหญ่มัน ไปท้องลูกคุณสิขับ บ่
โอ๊ยไปเก็บก็ได้เก็บผัก
มะเขือ
บ่แล้วคุณเอา
มะเขือให้มันเขาทับหน่อไม้
แยกกัน
คุณสิขับทำไม
เอามะเขือเอาผักกาด
เออรอดไปรอดไปเขาบ่ได้เสียบไข่ดอก
เกลือเมื่อเบิดบ่เมื่อวานนี่บ่
แล้วมาแค่กับมะเขือ
ง่วงเขาก็ผูกไว้สนั่นแขนน่ะ
แค่กับมะเขือเบอร์ค่ะ
มันก็กินแล้วไปจักปลาจ่อมปลาเจียม
พ่อบอกปอกทำไม มันพ่อไปทำไม
เอาเบิร์ดอีกแล้ว
อย่าผ้าแล้วมาถูกเนาะเอาใส่เบื่อถูกไปได้
เอาผ้าระว่างลงเอามีดระว่างลงกับถูกผูกผูก แล้วก็เบื่อถูกมันแตกสะเลยเว้ย แนวไปเปย์
ขาไปมาบึก
ผ้าใหญ่บ่เห็นเลยเนี่ย
เห็นสิ
เห็นแล้วสิเอาไปให้เราเจียให้ ให้มันเขา
ถ้าดวงใหญ่ได้ นั่นไงกูว่าอีกในนี่ นี่นั่นนี่ทางเข้าไปนี่ ก็มาจากตารางเลย
จะกินมะเขือกับมะแข้ง
ไปเถอะ
เอาไปกินกาดอะไรมาก่อน
กำมือหนึ่งกับพ่อแล้ว
น่ะ
กำได้ไหมกำเต็มเต็มไหนได้เลย ยอด12ยอดนะเอา12ต้น
หักมาเลย แน่หักก็ถือตัวหนึ่งว่ะ ถือตัวหนึ่งเลย
เปิดได้
ถ้าคือเต้น
เปิดให้นะ
บินมาที ฉลาดนะตัวนี้เนาะ
มาใส่สิไปเห็ดเลย
แต่ก็เด้อไปเก็บผัก
เห็ดใส่กัน อ้าวกาลไม้ไปงัวเลย ไปงัวนะกาลไม้เลย
อากาศลงมาเป็นงู
เอาเทงัวเลยนะเอ้ย
ไป
มา
วิทย์แล้ว
นั่นน่ะกระตาย
เอา
ตัดภาพมาทางนี้ปะลุงเอ้ยเพกหน่อยนี่ก็ สนสน กำลังนอนกินนม สั่งเพิ่นก็มาแล้วเริ่มงานแล้วน้อง เทคาน เทคานแล้วนี่ ทีมงานสั่ง
ปิดได้นะพี่น้อย นี่อยู่ใช้ปิดได้แน่
หน่อยเอ้ยปิดได้แน่
สาวโซ่เลย
เยับเอาไอเทคาน
มาพอชักกระเด้นอนก
อ้าโถ ไม่อยากทับเลย
ห่วย ทับเลย จะกินแซ่บ
แม่มาไปถ่ายคลิป
ทับพริกกับเกลือดี
แม่มาไปถ่ายคลิป แม่ไปถ่ายคลิป
ดีสุดนะ จะบอกไม่ได้ถ้าใส่
ไปกินน้ำกินน้ำปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
มันจะกินบ่
จังหน่อยแม่มาจังหน่อยแม่มาจังหน่อยแม่มาอย่าปีนไปอย่าปีนอย่าปีน อย่าเฮ็ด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  ห้าจะไปรับเจ้านะ
ยังลูกยัง
จังหน่อยแม่มาจังหน่อยแม่มาเลย มามา เออจังหน่อยแม่มา นกที่มาหนกเห็นบอก นกสีครบด้วยนะ นกเนาะบนนก
ปาดอันนี้เฮ็ดเฮาพี่น้องเอ้ยนี่ สองคนหา
ดื่มกันแกงไม้มั่วดี
นกนกนก นก
ไปได้แล้วคุยญี่ปุ่น
เฮ็ดไข่
เออจังหน่อยแม่มา
เดี๋ยวเราเติบตื่มใส่กัน มันก็กำลังปนต้มกบ
แม่มา
เลยแหละ
เดี๋ยวแม่มา
สอนผักขะแยงเด้
เดี๋ยวแม่มา
โอ้ ผักขะแยงงามงามปะลุงเอ้ย
แม่มาแม่มากันว่า
จังหน่อยแม่มา จังหน่อยแม่มา จังหน่อยแม่มา
แกงสมอใหญ่เลย
แม่มาหามา ติดแม่ได้บอกหน่อย
แม่อุ้มบ่
เดี๋ยวพัน
คอยย่างแม่ลูกคอยย่าง แล่นแล้วเด้นะ คอยย่างคอยย่าง เห็นก็เห็นหน้าแดดมื้อนี้แหละ
อยาก
ทำเห็นบ่ลูกเห็นบ่ อื้อโลด ผู้เพิ่นเห็นหน่วยใหญ่อะให้น้องแน่
เอ๊ะ
เป็นหน่วยใดลูก
นี่
นู่นจี้เบิ่งดูปลาลุงเอ้ยเบิ่ง
ขาวๆนี่ฮะเต้นดองๆอยู่
พี่ทั้งพี่ชุกชุกนะซ่าพี่สี่หาหน่วยผู้ชุกเบิดเลยนี่ พี่ เด้พี่ เด้นะ มันเดมาทางกอไผ่พี่
จะเอาไว้ดอก
จะขึ้นพร้อมกันตีเลยในหน้างานนี่หน่อยมันก็จะขึ้นตี ไม่ใช่มาทำได้อยู่บ่ ไอ้ตาชุกบ่ เอารถน่ะซ่าขึ้นไป จับไว้เอามาไว้ก้อนบักชีดาน่ะ โอ้บ่มีบอลไว้เลยจุเพิ่น โอ้เด้มีแต่หน่วยชุกเบิด
ห้ามแกล้งห้ามแกล้งห้ามแกล้ง
ไม่ถอยไปแสตีเอาต่อยเอา ของเฮา แม่นสิยากเด้เนาะฮะ
แน่แน่แน่ แน่แน่
โจ๊กก็เก็บเอา
แน่ ไม่เสียมาต่อยเอา ขอบใจ เอาไม่เสียมาต่อยเอานี่
เห็นแล้วหน่อยนึง ลูกมัน บ่ต้องเข้ามาลูก ชุกกันเลย เอาเอาหน่อยชุกมันเนี่ย
ตื่นได้
เอามาทำหลายๆหน่วยแทะอะ เปื่อนเด้อ เนยปีนแต่เช้าผมเนยนะ
ทำไมปิด
อ่ะฮะอ่ะหน่วยอ่ะ อ่ะ
เอาบ่ ทำไมเอาบ่เนี่ย
ก็เก็บเอา ไปของมัน
ก็ได้ลายหมา ดีเขียว
พี่เพื่อนเอาเลยมีแต่มักซิดาค่ะ เก็บเอาแล้วกินเบิดเด้อ
นี่เอามา
ไปลงมา
เอา
บ่อยากจะมาปีนอีก
มาหาตามภูเขาเลยนะคะ
เอาเฮ็ด เฮ็ดก็ออกได้ทัน พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม มีแต่ไปพวงอยู่สิหาหน่วยผู้ไม่แสมาต่อยเอา
เอาเชือกไปนะ
เออบ่สิไปเลี้ยงงัวจะมาต่อยเอาเฮ้ย หรือต่อยไว้โลดก็ได้
เพื่อนแบบ